หญิงสาวสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ยิ่งไปกว่านั้น นักมายากล ยังผลักหัวของหญิงสาวไปยังสุดอีกด้านหนึ่งของกล่องอีกด้วย ทำให้ตัวและหัวของหญิงสาวแยกออกจากกัน อีกสักครู่เราจะได้รู้ความลับของกลแยกร่างกายนี้กันครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปจับตาดูกลนี้กันเลยครับ หญิงสาวเข้าไปอยู่ในกล่องเล็กๆที่คนเพียงคนเดียวสามารถอยู่ได้ หญิงสาวโผล่แต่หัวออกมาส่วนกล่องนั้นถูกปิดเอาไว้ และในตอนนั้นเอง นักมายากลเอากล่องใบเล็กๆมาครอบไว้ที่หัวของหญิงสาว แต่ว่า นักมายากล เริ่มหมุนหัวของหญิงสาวไปสามร้อยหกสิบองศา ผู้ชมที่เฝ้าดูการแสดงนี้ต่างก็แสดงสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็น หัวของหญิงสาวสามารถหมุนรอบสามร้อยหกสิบองศาได้อย่างน่ามหัศจรรย์และระหว่างที่หัวของเธอกำลังหมุนนั้นร่างกายของเธอไม่ขยับแม้แต่น้อย เมื่อเอากล่องออกหญิงสาวก็ยังคงปลอดภัยดี
โอ้โหเยี่ยมมากเลยเยี่ยมจริงๆเห็น
เชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นหลัก
เชื่อที่เป็นปล่อยเน็ต
ขอบคุณมากนะครับและนี่คือกลที่สองที่ผมแสดงให้ดูในวันนี้นะครับ เอ่อ <laughs> ล้อเล่นนะครับกลแยกร่างกำลังจะเริ่มในตอนนี้ตั้งหากนะครับเชิญชมเลยครับ
กลแยกร่างกายกำลังจะเริ่มต้นในตอนนี้แล้วครับ หญิงสาวถูกขังเอาไว้โผล่ออกมาแค่หน้ากับมือเท่านั้น และในตอนนั้นเอง นักมายากล หยิบแผ่นเหล็กที่แหลมคมขึ้นมา
เฮ้ยหวาดเสียวจังเลย
และพอนักมายากลดึงแผ่นเหล็กออกมาปุ๊บ ผู้ชมต่างก็หยุดความกลัวและหวาดเสียวเอาไว้ไม่อยู่ แต่ว่า นักมายากล ดันหัวของหญิงสาวให้ไปอยู่อีกปลายด้านหนึ่งซึ่งตรงข้ามกับตัวของเธอทำให้ร่างกายของเธอแยกออกจากกันในชั่วพริบตาผู้ชมที่เฝ้าดูกลนี้ต่างก็ตกใจไปตามๆกัน
ไม่อยากจะเชื่อเชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นในสิ่งที่เชื่อ
แล้วหญิงสาวของเราจะปลอดภัยหรือไม่
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
นิ่งไปเลย
นี่
เป็นอะไรผมไม่
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
อ้าวตื่นแล้วอ๋อแค่หลับไปเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้ม
จะ เอา จะตาย
โชคดีที่หญิงสาวไม่เป็นอะไร และเมื่อนักมายากลดึงแผ่นเหล็กขนาดใหญ่ที่แยกร่างกายของหญิงสาวออก แม้ว่าจะเอาแผ่นเหล็กออกไปแล้วหญิงสาวก็ยังคงสบายดี จากนั้นนักมายากลก็ค่อยๆผลักหัวของหญิงสาวให้กลับไปอยู่ที่เดิม ในที่สุดเขาก็เปิดประตูออก และหญิงสาวก็ไม่เป็นอะไรเลย กลแยกร่างกายสำเร็จครับ มีแต่เสียงปรบมือและโห่ร้องให้กับคนนี้ ว่าแต่ได้ดูแล้วรู้สึกยังไงครับ
ว้าว
ดูมายากลแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
เออมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ ว้าว
พอเห็นว่ามืออยู่ด้านนี้แต่คอนะกลับไปอยู่ด้านนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าก็ทำได้ยังไงนะคะมหัศจรรย์
มาลองดูกันอีกครั้งครับ นักมายากล ค่อยๆใช้แผ่นเหล็กขนาดใหญ่ผลักหัวของหญิงสาว พอนักมายากลออกแรงดันปุ๊บ หัวของหญิงสาวก็ค่อยๆเลื่อนไปอยู่สุดอีกด้านหนึ่งของกล่อง เพียงแค่ชั่วพริบตา หัวกับตัวของหญิงสาวก็แยกออกจากกัน ท่านผู้ชมพอจะจับได้ไหมครับว่าความลับของกลแยกร่างกายนี้คืออะไร จากนี้เป็นต้นไปจะเป็นการเปิดเผยความลับ